มะพร้าวน้ำสด4แก้วส่งโรงงานน้ำตาลนครเพชรแล้วก็มีโกโก้ชาเขียวผสมกาแฟด้วยไปค่ะ มามินี่ซอยกระเทแก้วที่มีน้ำแข็งน้อยนะเพราะว่าน้ำมะพร้าวเจ้มจน เมนูพิเศษนะช่วงนี้จะมีเผือกมะพร้าวข้าวโพด3เมนูรวดเลยจ้า โอ้พี่คนนี้เขากินมะพร้าวรวดเลยนะเนี่ย เจ้าประจำเจ้าประจำฟื๊ดนี่เหลือสองแก้ว ขอด้วย นี่เรามีดนตรีในหัวใจอยู่แล้วไม่ต้องกลัว แล้วบอกเลยอร่อยทุกหยด หมดแล้ว
เพราะว่า
หมดแล้วโกโก้ชัยชนะตลอดปี แบบเต็มจนไปเลยมาจ้า เมนูที่แพงที่สุดในตอนนี้และเรายังขายราคาเท่าเดิม ชาเขียวผสมกาแฟเมนูแปลกๆก็มา แม่ ผสมห้าน้ำก็เคยมาแล้ว ใส่กาแฟแบบจึงบลึงจึงใจ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงงานน้ำตาลนครเพชรเช่นเดิมไปค่ะ บอกเลยว่าเราอีกรอบนึงส่งถึงโรงเรียนบ้านคนทีโรงเรียนนครในตึงและโรงเรียนสมเด็จย่าทางผ่านนะใครที่อยู่ละแวกนี้สั่งได้เลยค่ะมาเลยเราส่งทุกวันอันนี้แต่ยามเช้าที่แดดยังไม่ออกเลยฝนตกด้วยนะหัก ไป บ๊ายบายค่ะขอบคุณที่สั่งแล้วนะ
สแกนนะคะ ได้ค่ะ